เคเราก็เข้าใจว่านายกเองก็รอบด้านเนาะตอนนี้ ประเด็นที่พุ่งเข้ามาโดยเฉพาะประเด็นที่ฝ่ายค้านเองเขาก็เรียกว่าเปิดมาตั้งแต่การอภิปรายแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าแสดงท่าทีแล้วว่าจะเล่นกันแบบสุดซอย
อือหือ
นะสำหรับประเด็นเรื่องของตั๋ว พี เอ็น ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องของการแจงสุดไม่สุดอะไรของนายกเนี่ย
อืมก็คือเขาก็มองว่าการอภิปรายคือการเปิดแผลแล้วเดี๋ยวเขาโรยเกลือต่อ
อืมนั่นแหละ ใช่
อ่ะ
ใช่
การโรยเกลือครั้งแรกๆที่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ จะเกิดขึ้นโดยกมธ.การพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎร ที่มีคุณสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลนะคะ
อืม
สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเนี่ยเป็นประธาน ก็คือคุณวิโรจน์ตั้งเรื่องให้ชงนะ คุณวิโรจน์ชง ส่งเรื่องร้องเรียนมายังกมธ.นะคะ ให้ตรวจสอบกรณีตั๋ว พี เอ็น ของ ของนายกเนี่ยนะคะ ว่ามัน เอ่อ มีอะไรเกี่ยวกับการนิติกรรมอำพรางอะไรหรือเปล่านะคะ โดยกมธ.ก็รับเรื่องมาละนะ แล้วก็กำหนดว่าจะเชิญกรมสรรพากรกับสตง.นะ สตง.ช่วงนี้กำลังดังเชียวนะคะ ให้ ให้มาให้ข้อมูลด้วยนะ ก็ ก็น่าจะเป็นการตั้งคำถามค่ะว่าโอเค ไอ้วิธีการทำธุรกรรมแบบนี้มันดูเป็นการนิติ นิติกรรมอำพราง ดูเป็นการพยายามเลี่ยงภาษีไหม
อืม
บอกก็เดาว่าเขาก็คงอยากจะเอาผลการศึกษาของกมธ.เนี่ยค่ะ เป็นตัวตั้งต้น สมมุติสรรพากรเกิดมาแล้วตอบว่า อืม จริงๆ อันเนี้ยเข้าข่ายเลี่ยงภาษีนะ เขาก็น่าจะเอาคำตอบนี้ในใส่ในรายงานของกรรมาธิการ
อืม อือฮึ
แล้วก็เอาไปเป็นตัวตั้งต้นในการดำเนินคดีต่ออะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤษภา เวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ อ้าว วันแรงงานนะคะ เขาไม่หยุดกันนะคะ สภา อ่า ราชการทำงาน หนึ่ง พฤษภา เก้าโมงครึ่ง พรุ่งนี้แล้วค่ะ พี่อาแป๋ว
อืม
พรุ่งนี้แล้ว อืม ก็ยังไม่ได้บอกนะคะ ว่าในภายหลังจะเชิญนายกมาให้ข้อมูลด้วยหรือไม่นะ ตอนนี้ก็เอาแค่สรรพากรกับสตง.ก่อนค่ะ
อืม ใช่
อืม
ก็นี่แหละ อ่ะ